สวัสดีครับ ผมกิตติวัฒน์ เป็นผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทติ่งฟงฟู้ดนะครับ ส่วนตัวผมเนาะเป็นคนที่ชอบด้านบริการวินเนอร์เนี่ยตอบไวแล้วดันคุณภาพดีทางผมก็เลยต้องเลือกเลย เพราะว่าเจ้าอื่นก็ไม่ได้ดีแบบนี้ ก่อนที่ทางวินเนอร์มาติดเนี่ยเกิดปัญหาทั้งเสียงดังทั้งร้อนทางพนักงานทางไลน์ผลิตก็แจ้งมาว่าเกิดปัญหารั่วทางผมก็เลยต้องไปหา solution ในการแก้นะก่อนหน้านี้ก็ให้ช่างขึ้นปีนขึ้นไปแก้กันเองแต่ก็แก้ไม่ได้ search ไป search มาก็เลยมาเจอแผ่นติดหลังคาวินเนอร์ ที่ผม mention ว่ามันไฟลนแล้วเนี่ยเนื่องจากมันรั่วแล้วมันไหลไปในห้องไฟฟ้าที่มันควบคุมการผลิตทั้งหมด ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดช็อตเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างบานปลายทางผมก็เลยต้อง take action ทันทีรีบให้ทางแผ่นติดหลังคาวินเนอร์เนี่ยมาติดตั้งมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่รวดเร็ว ก็หลังจากที่ติดไปผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าทางพนักงานฝ่ายผลิตก็แจ้งมาว่าทั้งเสียงฝนเนี่ยก็รู้สึกเบาลงอุณหภูมิก็ลง แล้วก็ปัญหาเรื่องรั่วจุดเดิมๆที่เคยรั่วเนี่ยก็ก็ไม่มีรั่วละ ถ้าเกิดท่านไหนเจอปัญหา เรื่องหลังคารั่วก็อยากให้พิจารณา solution ที่มันแก้ไขได้ไว แล้วก็แก้ปัญหาได้ทันทีแล้วอยู่ได้ระยะเวลาเป็น สิบ สิบ ปีเนี่ยแนะนำตัวแผ่นติดหลังคา ตราวินเนอร์เพราะเนื่องจากเป็นสินค้าที่ว่าได้มาตรฐานมีคุณภาพสั่งปุ๊บปั๊บแล้วก็ติดได้เลยแก้ปัญหาได้ไวก็แผ่นติดหลังคาตราวินเนอร์ก็เป็น solution ที่แก้ไขได้ ผมเลือกใช้แผ่นติดหลังคาวินเนอร์ครับ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ติ่งฟงฝากทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เป็นการ rebrand ให้ดูทันสมัยฝากแนะนำเหมือนเดิมครับอร่อยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง
Winner, the ultimate solution, end the heat, stop the leaks.